ออกจากตลาดน้ำพุมาย่างโลตัสต่อค่ะ มาเที่ยวโลตัสนานๆสิได้เข้าในเมืองค่ะ นี่มามาเจอร้านต้นไม้ล่ะ อยู่หน้าโลตัสค่ะ มักร้านต้นไม้ที่สุดเลย เดี๋ยวสิพามาย่างมาเบิงค่ะ มีไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พืชผักสวนครัว ยังบ่ทันเห็นเจ้าของร้านค่ะบ่ฮู้ว่าเท่าใด นี่มาเบิงดอกมะลิ มาเบิงอันนี้จักต้นอีหยังค่ะ มีต้นมะละกอด้วยมะละกอเตี้ยมั่งนั่นค่ะ มีกระถางขายพร้อม เดี๋ยวย่างไปเบิงเรื่อยๆค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ โอ้มาเบิงกล้วยไม้ค่ะพี่น้อง กล้วยไม้คืองามคักแท้ คุณน่ะ ถ้าไปอยู่กับเฮามันสิงามปานนี้บ่ อุ้ยร้านนี้กล้วยไม้อลังการเลยค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิงทางนั้น มีกล้วยไม้มีชวนชม ชวนชมกลีบซ้อน นี่ค่ะ สีแดงงาม อันนี้ชวนชม เดี๋ยวย่างไปเบิงกล้วยไม้ทั้งนั้น ป๊าดคืองามคักแท้ โห มีแต่ดอกเลยค่ะ ดอกงามแห้ง มีทั้งสีขาว สีม่วง ดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ ของจริงเด้อค่ะบ่แม่นของปลอม ของจริงเลยค่ะ นี่โอ้ยอ่อนซ้อนหลายค่ะ มาทางนี้ก็สิเป็น อีหยังเนาะนี่ ลูกชุบ คืองามแท้ ลูกชุบก็งามคือกัน กระถางละห้าสิบบาท อันนี้บ่เคยเลี้ยงค่ะ ลูกชุบนี่ เขาเลี้ยงกันจั่งใด คืองามคักแท้ จะเป็นไม้ตระกูลแคคตัสมั่งนี่ ไม้อวบน้ำเนาะ นี่ค่ะ กระถางน้อยยี่สิบบาท นี่ พ้อของมักข้อยแล้ว แคคตัส เป็นคนมักเลี้ยงแคคตัสค่ะ สิมีฮู้ชื่อแหน่บ่ฮู้ชื่อแหน่ นี่ค่ะ กระถางละยี่สิบบาท ยี่สิบบาททุกอย่างเลยกระถางเล็กนี่
พี่โจ๊กไข่เป็ด
อืม นี่แมมชูแมน แมมชูแมนนี่ดอกงามค่ะ แต่ก่อนเคยซื้อกระถางละร้อยบาท
ดูดิ
ตอนนี้
หนูใส่
ราคาลง
หนูใส่
เหลือยี่สิบบาทหนึ่งค่ะ ถูกค่ะ
เหมือนใส่ปลอกแขนเลย
จัดไปแล้วห้าต้น <laughs> เอาไปแล้วห้าต้น
หนาวเหรอ
มาเบิ่งทางนี้ค่ะ อันนี้ก็แคคตัสคือกัน แคคตัสยิมโนสี คือของปลอมนี่ แต่ว่าอันนี้ของแท้เด้อค่ะ งามคัก ทางนี้ก็จะเป็นพวกปุ๋ยพวกยา
ของขวัญวันเกิดหนูเร็วๆ
ปุ๋ยยาที่ใส่ดอกไม้ค่ะ
ไม่ได้หนึ่งลูก
อืม เป็นปุ๋ยละลายช้า มีปุ๋ยละลายช้าแล้วก็ปุ๋ยธรรมดาค่ะ
พี่โจจ่ายนะ ขอบคุณค่ะ เหมือนไม่ได้ให้เต็มใจบังคับอ่ะ
ย่างมาเบิ่งทางนั้นค่ะ อันนี้เป็นผักเคล ผักเคลนี่ ใบจะบ่ค่อยงามปานใด ผักเคล เคลใบหยิกราชินีผักใบเขียว ทางนี้ก็จะเป็นต้นอิหยังก็บ่รู้ค่ะ บ่มีป้ายบอก งาม ใบเพิ่นงามอีหลี มันต้นอิหยังน้อ ผู้ใดรู้เม้นบอกมาแหน่เด้อค่ะนี่ งามคัก ถามเจ้าของร้านแล้วค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าดอกหน้าวัว กระถางละสองร้อยห้าสิบ มาทางนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบ อืม อุ้ยจะมันงาม สีงามสีหวานคัก กระถางใหญ่เลยค่ะ เคยซื้อไปต้นละห้าสิบบาท มีให้เลือกหลายสายพันธุ์ มีสีเหลืองพร้อม โอ้ยอยากได้สีเหลือง เดี๋ยวสิมาเอาสีเหลืองจากต้น มาชอบร้านผลเออร้านต้นไม้ได้แคคตัสไปหาต้น สิมาเอากุหลาบไปอีกจักต้นหนึ่งค่ะ มากุหลาบสีเหลือง กุหลาบสีเหลืองนี่หายาก บ่ค่อยมีค่ะ มาเบิ่งทางนั้น โอ้มีแต่กุหลาบค่ะ บ่แพงเด้ ต้นละห้าสิบบาทหนึ่ง เคยมาซื้อไปเลี้ยงแล้วค่ะร้านนี้ อยู่โลตัส โลตัสจันทบุรีค่ะ กุหลาบงามแฮง สีขาวก็งาม อยากได้ทุกสีเลย อยากได้ อู้ มีแต่งามๆค่ะ เป็นคนมักดอกไม้ เห็นดอกไม้จั่งซี้ก็ โอ้ อยากได้ค่ะ ถ้ามาในเมืองก็สิมักมาย่างร้านนี้ล่ะค่ะ นั่นทางนั้นก็สิมีต้นไม้กำลังมาส่งค่ะ ผู้ใดได้เข้ามาทางจันทบุรีก็มาเลือกซื้อได้เด้อค่ะนี่ อยู่โลตัส มีต้นไม้หลายอย่าง มีไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พืชผักสวนครัวให้เลือกค่ะ งามคัก ซื้อกุหลาบไปอีกแล้วต้นหนึ่งค่ะ เป็นกุหลาบสีส้มดอกใหญ่ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ บ่แพงเลย